โย่อันนี้เป็นหน้าผานะครับ หน้าผาที่อยู่ในไร่ผมนะครับ ก็ขึ้นมากินลงชมวิวนะครับ หลังจากทำงานเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ด้านล่างครับ ด้านล่างที่ผมได้ตักน้ำแล้วก็ ฉีดยาหญ้าถักหญ้าขมิ้นครับ นี่ครับโชว์หน่อยนะครับ แล้วก็ลงมาถ่ายด้านล่างนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตั้งกล้องไว้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปถ่าย เอ็ม วี นิดนึงครับ นี่ครับแจ็คหล่อด้วยนะครับผม ขึ้นไปถ่ายนะครับผม แล้วก็ไปหาทางลงนะครับ ไปหาทางลงจะลงทางนั้นนะครับ ลงไม่ได้ครับ ก็เลยกลับทางเก่า <laughs> นี่ครับใหญ่มากๆเลยนะครับหินก้อนนี้นะครับ แล้วก็พาไปดูนะครับพาไปดูย้อนรอยเมื่อสามร้อยล้านปีก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านของมนุษย์จุกหินนะครับ ผมเขาก็ได้เทพื้นปูนไว้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็กลายเป็นหินนะครับ เป็นกลายเป็นหิน เลยนะครับ ข้างในนั้นเป็นอุโมงค์ครับเป็นบ้านของเขา แล้วก็ มันกลายเป็นหินมันก็ ถูกทับถมด้วยดินหินทรายนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ แต่ข้างหน้านี้จะเป็นลานนะครับ เป็นลานเหมือนเป็นลานบ้านนะครับ เขาก็เลยเท พื้นปูนนะครับ กลายเป็นหินหมดเลยตอนนี้